ลูกรถไฟมาถ่ายยัง
ฮะ ถ้าวิ่งปกติเหมือนรถไฟธรรมดานะ
รถไฟมารถไฟมาเออถ่ายนู้นด้วยถ่ายนู้นด้วยถ่ายให้สกายดู
ไหน เดี๋ยวกูส่งมึงขึ้นรถไฟ
ถ่ายไปให้สกายดูเออพอรถไฟมาถึงเราก็ หลบไปห่างๆลูกหลบไปห่างๆเออเพื่อความปลอดภัยนะลูกนะ
แล้วมึงคิดว่าบ้านลูกค้ามึงจากตรงเนี้ย กว่าจะมาถึงรถไฟเนี่ย
ตอนนี้ดูได้ดูนี่ดูได้ดูได้
รอลูกค้าปิดร้านสองทุ่มไหม
เออโอ้โหบรรยากาศเป็นไงบ้างแม่เออถ่ายรูปไว้
มาถึงปุ๊บรถไฟหมด
ถ่ายเราสามคนด้วยเอากล้องล่างมาถ่ายเราสามคนด้วย โอเค นะถ่ายไว้ โอ้ถ่ายรูปด้วยโอ้โหถ่ายรูปด้วย
เนี่ยยังไม่ถึง เขาขับแบบเรื่อยๆเลยอะ
เออมาแล้วลูกมาแล้วลูก รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
จังหวะดีวะ
อ่า อ่าแม่ถ่ายสกายน้อย
สี่ร้อยเก้าสิบหนึ่งแถมหนึ่ง
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
สองร้อยสี่สิบ
ปลอดภัยปลอดภัย โอเคปลอดภัยปลอดภัย
พี่จะเรียนใช่ไหมเนี่ย ต้องเรียนด้วยนะใช่ไหม
เออถ่ายแม่ด้วยเออโอ้
ไม่ลงไปแล้วเหมือนกัน
รถไฟมารถไฟมาเออปลอดภัยปลอดภัยพอรถไฟมาใกล้ๆเราก็หลบไปห่างๆลูกอ่ะแม่แม่ถ่ายไว้ถ่ายไว้
กูก็กูแล้วใช่ไหม
เออรถไฟมารถไฟมาแล้วลูก
ต้องถือเขาอย่างแน่นหนาเลยนะเนี่ย
เออเออ รถไฟมารถไฟมา
เฮ้ยเขาว่าใครเนี่ย
ฮะ
รถไฟมาแล้วลูกรถไฟ
อะไร
เออเราก็หลบหลบดีกว่าหลบกันเออหลบกัน
แล้วก็หลบอ่าหลบเข้ามาหลบเข้ามา
เออหลบห่างๆเลยถ่ายตรงนี้ก็ได้เออเออถ่ายตรงนี้พอเออ เออถ่ายตรงนี้พอ
ไม่ใช่เขาหมายถึงคนอื่นพิมพ์ตอบไม่เป็นหรือไง
เออมาแล้วลูกรถไฟมาแล้ว
ไอ้บูม
อย่าเพิ่งดิเอานี้แหละ
มาแล้วลูกรถไฟมาแล้วลูก
เชื่อผมเอานี้แหละวัดเลย
เออรถไฟมาแล้ว
ไอ้บูมมึงอะแหละว่ามึงอะแหละ
เออรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วลูก
เราสนใจจะเรียนก็ผิดอีกทีเนี้ย ไม่น่าพิมพ์เลยนะ
เออรถไฟมาแล้ว
อย่าดึงผม
เออรถไฟมาแล้วลูกรถไฟมาแล้วเออ
เอออ่ะผิดอีกแล้ว
รถไฟมาแล้วแม่ไทยสกายน้อย
เขาไม่เข้าไม่ถูกใจแล้วเป็นอย่างเงี้ย
นิดนึงนิดนึง รถไฟมาแล้วลูกรถไฟมาแล้ว รถไฟรถไฟมาแล้วลูก เออรถไฟมาแล้ว เออรถไฟมาแล้วลูกรถไฟมาแล้ว รถไฟ โอ้โหไกลๆเลยโอ้โหไกลๆเลยลูกไกลๆเลย เออรถไฟมาไกลๆเลย รถไฟมารถไฟ เออรถไฟมารถไฟคนหินมาลูก ก้อนหิน ก้อนหินมาลูกปองแปงปองแปง รถไฟ รถไฟพ้นก้อนหิน รถไฟมารถไฟมา เออรถไฟมา เออรถไฟมารถไฟมา หมดแล้วลูกรถไฟไปแล้วโอ้ย ตะกายรถไฟไปแล้ว
เห็นรถไฟใกล้สุดในชีวิต
พี่
รถไฟไปแล้ว รถไฟไปแล้วลูกว้า